นี่ก็จะเป็นภายในนะครับ กล้อง เป็นพัดลม ก็จะเป็นฐาน นี่ก็จะเป็นตัวพัดลมนะครับ ก็จะมีตัวใบรับประกัน ตัวนี้เก็บไว้นะครับ เวลาพัดลมมีปัญหาอะไรก็กรอกข้อมูล การประกอบพัดลมนะครับอันดับแรก เราจะต้องมีสกรูไดเวอร์หรือไขควงนะครับ ทำการถอดตัวนี้ก่อน นี่นะครับ จากนั้นเราก็ นำฐานนะครับ จากนั้นนะครับเราก็ใช้จากนั้นเราก็นำสายไฟนะครับเสียบเข้าไปใต้นี้ ไป ตัวนี้ก็จะมีตัวล็อกสายนะครับ เราก็ใช้สายยัดเข้าไปอย่างนี้ครับ เรียบร้อย แล้วก็ เราก็จะทำการมาล็อก ตัวนี้ครับจะอยู่ตรงนี้ โอเค ครับจากนั้นเราก็ถอดตัวล็อกไป พัดลมนะครับ ซึ่งตัวนี้เกลียวมันจะ เกลียวตัวนี้จะเป็นเกลียว คนละด้านนะครับหมุนออกครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวล็อกของตะแกรงด้านหลังนะครับก็หมุนออกเช่นกันครับ จากนั้นเราก็ตะแกรง ด้านหลังมาใส่ก่อนนะครับ ด้านนี้จะอยู่บนนะครับเป็นตัวหิ้วนะฮะ ใส่เข้าไปก็จะมีเขี้ยวล็อกตรงนี้นะฮะ กับด้านหลัง ก็ ใช้มือขวาประคองไว้นะครับแล้วก็ใส่ตัวล็อกอันนี้ ก็ขันพอตึงๆมือนะครับ จากนั้นเราก็จะใส่ใบพัดลมนะครับตัวใบพัดลมตัวนี้ก็จะมี ร่องภายในตัวนี้นะครับ เพื่อจะเข้ามาล็อกกับตัวแกนล็อกตัวนี้ จากนั้นเราก็ใส่ตัวล็อกใบนะครับตัวนี้ ทิศทางของเกลียวจะหมุนตรงข้ามกับเกลียวธรรมดาครับจะหมุน ทวนเข็มนาฬิกาครับ หันพอตึงๆนิดหน่อยครับ ก็ใส่ตะแกรงตัวหน้าครับเกี่ยวตัวเขี้ยวนี้เข้าไปก่อนนะครับด้านบน เกี่ยวเสร็จแล้วก็จะไล่ตัวล็อกข้างๆนะครับ สองด้านเข้าไป เมื่อเข้าทั้งหมดแล้วก็ทำการล็อกตัวล่างครับ ก็เป็นการทำเสร็จเรียบร้อยครับ ถ้าจะ ปรับคอขึ้นก็กดตรงด้านหลังนี้นะฮะ กดตัวนี้1 step 2 step นี่ตรงกลาง ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับฝาก กดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับ